สวัสดีจ้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้
เฮ้ย
แล้วที่บ้านใครอะนะ
เนี่ยสองเบอร์เนี่ยเสียทั้งคู่
ไม่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช้แต่แบบว่ามัน
ยกชุดนะครับตรงนี้ยกชุด
สิ่งหนึ่งที่จะเห็นก็คือว่ามีความเอาแต่ใจสูงนะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความรับผิดชอบสูงเลขพวกนี้คือเขาก็จะกดดันตัวเองแต่เลขด้านหน้ามัน friendly หมดเลยแสดงว่าเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกผู้ชายเลือกผู้ชายที่เป็นคนที่แบบว่าสบายๆเข้าอกเข้าใจและทำให้เราหายเครียดดีกว่านะ
ปัดตกหมดเลยไม่เอาอะไรสักคน
พอเป็นเลขใหม่ที่เราเลือกมาแทนที่เราจะเลือกยอดเสน่ห์ดันเอายอดเสน่ห์ไปเก็บแต่ยังดีที่เบอร์ธรรมชาติของเขามีเลขเซ็กซี่คือเบอร์ธรรมชาติที่เลือกโดยไม่มีความตั้งใจเนี่ยใช้329ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเซ็กซี่มีความคิดสร้างสรรค์คือมันก็ตรงกับงานครีเอทีฟเขาแหละแต่เบอร์ใหม่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แถมถ้าเกิดมีเอกลักษณ์ของคนที่เครียดขี้กังวลอยู่แล้วเนี่ยแล้วไปใส่61ซ้ำอ่ะก็จะไม่แนะนำคนเห็นเรารู้สึกว่าเรา happy รู้สึกว่าเรามีความสุขแต่ชีวิตจริงเราแม่งเราชอบไปกดดันตัวเองแล้วกลายเป็นว่าควบคุมการเก็บเงินก็ยากแล้วเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงพอคนนู้นคนนี้ที่บ้านครอบครัวแล้วถ้าใครเดือดร้อนจริงๆอ่ะขอได้นะเจ๊ใหญ่มันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียคือหากเขารู้สึกว่าเราน่าเอาเปรียบเขาก็จะเอาเปรียบเรานะครับและเห็นยิ้มแย้มแบบนี้ดูเป็นผู้หญิงน่ารักแบบนี้แต่เลขข้างในบอกเลยว่าเป็นเลขดุทั้งคู่เลขแบบเลขธรรมชาติเขาใส่เลขดุหมดเลย
วิแต่ตรงนะจริงตรงตรง
ตรงใช่ไหม ตรงใจป่ะตรงใจป่ะ
หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้ว
ตรงที่ว่าแบบไอความเครียดสะสมอ่ะอันเนี้ยแบบสะสมจริงๆแล้วก็ไอเก็บเงินไม่อยู่อันเนี้ยคือแบบใกล้ปุ๊บจ่ายปั๊บ
แล้วมันตรงอะไรอีก
แล้วก็
อย่าบอกว่าตรงสเปคนะ
เฮ้
จะไปจีบเขาอยู่แล้วจะไปจีบเขาอีกแล้ว
ย ความอีโก้อะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยพยายามแบบลดอยู่แต่แบบว่าบางทีคือมันลดไม่ได้อะคือความมั่นใจมันสูงอะ
ถ้าลดอีโก้มันยากก็เปลี่ยนเป็นลดช่องว่างระหว่างเราแล้วกัน
อันนี้
เล่นอีกแล้ว
อะไรนะได้ข่าวว่าจะใครจะแต่งแล้วใช่ไหม
หลังกล้องไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ตามสคริปต์นะตามสคริปต์
เป็นแบบนี้คนเป็นแบบนี้
อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเบอร์มงคลผมไม่ได้ให้ใครมาเชื่อแต่ผมอยากให้คุณพิสูจน์แล้วก็มาลองทำนายดูครับสนุกสนุกเข้ามาที่เว็บไซต์ decoder159.com นะครับ